บารมีหลวงพ่อรวย ช่วยพาคุ้มครองหัวใจ อธิษฐานเมื่อทำการใดพ่อโปรดเมตตา ให้ทุกสิ่งที่ทำรุ่งเรือง ผู้เฟื่องสมปรารถนา ตั้งนะโมด้วยใจศรัทธา แล้วท่องคาถา
เอานี่เด็กดู เอาเฮ้ย กัปตัน งานโอ้โหวันงานปังก็ไปหาตลอดเอานี่ดูเด็กๆดูว่าดูเวลาเราลงเงาเราลงทีละช่องใช่ไหม
ใช่
โอเค แต่คราวนี้เวลาปั้นน่ะ ก็เหมือนกันเราเห็นช่องหนึ่งเป็นดินก้อนหนึ่งโอเคไหมอ่ะแกะดินน้ำมันให้ครูหน่อยแกะดินน้ำมันให้ครูหน่อย เราคราวนี้งานวาดกับงานปั้นงานลงสีมันเหมือนกัน อ่ะอย่าครูใช้ของครูอัดอย่าครูใช้ของครูอัดเราจะได้แกะเองอ่ะดู เห็นไหม
โอ๊ย
เราก็ดู เดี๋ยวค่อยแกะครับเอาวางก่อนนะดู ดินก้อนหนึ่งไอ้ช่องหนึ่งคือดินก้อนหนึ่งไหนพูดดิ
ช่องหนึ่งคือหนึ่งก้อนหนึ่ง
ใช่ไหมหัวหนึ่งช่องใช่ไหมครับ
ใช่
ใช่ไหมตัวเล็กคือดินก้อนหนึ่งเราก็ใส่หัวลงไปเราก็ดูละหูเป็นช่องหนึ่งไหม หัวหูเป็นช่องหนึ่งไหม
เป็น
เราก็ใส่หูไปตามขนาดหูเราก็แปะไปเหมือนจิ๊กซอว์เราก็แปะไปเห็นไหมเราก็ได้หูแล้วหูมีสองข้างแปะไป ง่ายๆตาก็เป็นช่องใช่ไหม
แต่ต้องหูเท่ากัน
ก็คือดินก้อนหนึ่งใช่ไหมครับ ก็แปะไป เริ่มมีตาแล้วเห็นไหม แต่คราวนี้กูทำเร็วๆมันเลยไม่สวย ไหนพูดดิช่องหนึ่งคือดินก้อนหนึ่งพร้อมกัน
ช่องหนึ่งคือหนึ่งก้อนหนึ่ง
โอเค เห็นไหมปากก็เป็นหู จมูกก็เป็นช่องหนึ่งใช่ไหมก็แปะไปแปะไป เห็นไหมแป๊บหนึ่งอ่ะได้เร็วไหม กัปตันเร็วไหม ช่องหนึ่งคือ
ช่องคือดินก้อนหนึ่ง
โอเคเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเป็นหน้าใช่ไหม
ต่อไป ต่อ ต่อไปเรื่อยๆก็เป็นจิ๊กซอว์
ต่อให้เป็นจิ๊กซอว์โอ้โหดีมาก พร้อมทำงานยัง ไปเลือกตัวการ์ตูนง่ายๆที่ตัวเองต้องการมา เอาเลือกมาเดี๋ยวเราจะต่อเป็นรูปนั้นกัน โอเคครับดูนี่ดูนี่วิธีเครื่องมือ ปั้นน่ะเราจะอะไรก็ได้แต่เครื่องมือปั้นจริงๆอ่ะเป็นอย่างนี้เด็กๆครูเตรียมมาให้ดู
อ่า
นี่ดู เครื่องมือปั้นน่ะจะเป็นอย่างนี้
พี่แช่
เหมือนที่แค่หู
แต่เวลา เราใช้ปั้นนะเด็กๆมันอยู่หน้าเครื่องมือเหมือนเราลองใช้พู่กันใช่ไหมเราอยากเกลี่ยให้มันเล็กเราจับมันตั้งใช่ไหมคะใช้ปลายแหลมมันรู้จักใช้หน้าเครื่องมือเขาเรียกว่าใช้หน้าเครื่องมือโอเค อยากให้มันใหญ่ก็จับนอนโอเคไหม
อันนั้นแหละที่หนู
เหมือนการใช้พู่กันเลยการใช้เครื่องมือปั้นเหมือนการใช้พู่กันไหม
เหมือนแกะสลัก
โอเคอ่ะก่อนปั้นเด็กๆต้องมีอะไรรองไม่งั้นโต๊ะจะเปื้อนโอเคไหม
เหมือนแกะสลักอะ
เอาสมุดมาลองจัดการเอาสมุดลอง
หนูไม่มี หนูไม่มีอ่ะ
ช่องหนึ่งคือ
ดินก้อนหนึ่ง
ต่อกันเหมือนจิ๊กซอว์ใช่ไหม
โอเค
โอเคค่ะ นี่ครับ
ไม่หนูโอ้ยไอ้เปล่าอ่ะ หนูไม่มีที่เลย หนูไม่มีที่เลยขอลองบีบสี
นี้เด็กๆรู้วิธีการประกอบแล้วครับ
เดียว
ขาดอะไรอีกไหมคะ
ครู
ขาดอะไรคะ สีขาวนี่ไงสีขาว
ขาดตัวขาดตัวขาดตัว
เติมตัวเลยครูดูงานหน่อยครูดูงานหน่อยค่ะ
โอ้
โอเคครับเด็กๆรู้วิธีประกอบ
ปูอัดมันบีบของหนู
เฮ้ยอย่าแกล้งกันงานจะเสร็จแล้วเนี่ยสรุปงานแล้ว
ฉันบีบ
เด็กๆช่องหนึ่งคืออะไร
ไม่เชื่อไม่เชื่อไม่
ดินก้อนหนึ่ง
แล้วก็มาต่อกันเป็นจิ๊กซอว์ใช่ไหม เราก็เตรียมอุปกรณ์ในช่องหนึ่งดินก้อนหนึ่ง
หนูทำสามอันนะ
แล้วพอเราต่อกันเสร็จเราก็เอาเครื่องมือมาทำไม เก็บงานใช่ไหม ครับผม
โอ้หนูทำสามอันนะ
โอเคทำเลยครับทำเลยครับ
เอามาคืนแล้วเอามาคืนตั้งนานแล้วด้วย แล้วไอ้อันนี้จะคืนด้วยรู้แล้ว
ว่า
เสร็จเด็กๆเสร็จกันนะนี่ครับ
แล้วคืน
<laughs> ชอบปูมาก โหปั้นเหมือนจริงเลย
ซุปหน่อยอย่าลืมคืนสีแดงกูอัด
อย่าไปยุ่งปูอัดเขาอย่าโป้ขอตาย
กูอัด อย่าล้อชื่อเพื่อน
โอเคครับ
แล้วจะพูดว่าทำไมก็คือเพื่อนก็พี่ก็เพื่อนพี่
ครูเรียกว่าครูอัดแล้วก็เลยค่ะ
ใช่
แบบก่อนปั้นนะ
เสร็จแล้ว
อาจจะเป็น
พี่กับก็ว่า
การเตรียมตัวสู่สถาปัตย์ก็ได้นะ <laughs> กอไก่กออนุบาลหนึ่งของสถาปัตย์วาดก่อนปั้น <laughs> ไหนปูอัดของ นี้ไม่เด็กแล้วนะเนี่ยดูปู ไหนลองแบมือดิครับลองแบมือดิครับโอ้โหไม่เด็กแล้วนะครับเนี่ย
พูดลงมาไปกินน้ำก่อนนะ
ครับผม
หนูก็ปั้นได้แต่ขี้เกียจ เพราะว่าดินน้ำมันมันปั้นง่ายกว่า
ก่อนวาดเขาวาดแล้วก็ แยกชิ้นส่วนออกมา แล้วค่อยประกอบ โอเคครับโอ้โห งานนี่ น้องกว่าเด็กๆอย่างเงี้ยเนี่ย เราเป็นพี่แล้วไม่เป็นไรเอาวาดอีกวาดอีก เนี่ยกระดาษเหลือต้องเยอะวาดอีกเฮ้ยไม่เอาเราเป็นพี่แล้วเนี่ยไปเลือกตัวการ์ตูนน่ะมาปั้นนะ ไปเลยวาดแล้วก็ปั้นครับ
โอ้ดูมิกกี้เมาส์ดี
โอเคครับขิมน่าจะมีแบบนะเพราะว่าคิดเองอ่ะใครก็วาดได้โอเคไหมเนี่ยควรเอาแบบด้านหลังอ่ะมาวาดแล้วก็ปั้นตามโอเคไหม
นี่หนูวาด
มันจะทำให้เราเก่งขึ้นโอเคไหม ต้องมีแบบนะมีแบบปั้นแล้วก็วาดแล้วก็ปั้นวาดแล้วก็ปั้น <laughs> โอเค
สีม่วงสีม่วงหน่อย
สูตรของปั้นมันก็มีแค่นี้ ช่องหนึ่งคือดินก้อนหนึ่งเท่านั้นเองเด็กๆเด็กๆใช้ไปตลอดชีวิตเลยนะช่องหนึ่งคือดินก้อนหนึ่งคราวนี้ปั้นได้หมดแล้วไม่ต้องกลัวอะไร
ขาวได้นะ ขาวใช้สีขาว
การปั้นก็เหมือนกับการวาด
แล้วไปบอกแม่
โอเคครับ
บอกแม่ว่า
ปั้นแบบง่ายๆฮะ
เค้กมันดอกชมพู
<laughs> แบบ
คุณว่าฟอกเหรอ ฮะคุณว่าอะไร ฟอก
แต่ว่าจะว่าไม่ได้
อ่า รถถังของตัวเล็กครับ
ถ้าพี่ประหลาดก็คือกะปิ
เด็กๆดินช่องหนึ่งคืออะไร
เอ้ย ช่องหนึ่งคือดินบาง ช่องหนึ่งคือดินก้อนหนึ่ง
ช่องหนึ่ง ใช่ไหม
ใช
เห็นช่องหนึ่งก็จับดินมาก้อนหนึ่ง
่
แล้วก็พอมีช่องต่อไปทำไม ช่องหนึ่งคือดินก้อนหนึ่งเอ้ยเด็กๆช่องหนึ่งคือดินก้อนหนึ่งได้ทุกช่องแล้วเอามามันมาทำไม ต่อกันใช่ไหม
บีบเลย
อย่างรูปใช่ไหม
แล้วจะได้กลายเป็นรูปร่าง
ถ้าเกิดเป็นงานวาดละเด็กๆช่องหนึ่งอ่ะเราควรแรงเงาช่องไหนก่อน
ช่องแรก
ที่โดนแสงกระทบก่อน
โอเค เห็นไหมงานวาดกับงานปั้นมันเหมือนกัน
ไม่เหมือนเลย
เหมือนกันค่ะช่องหนึ่งคือดินก้อนหนึ่ง
โอ้อันนี้คือ
พวกอาร์ตโอ้ครับอันนี้คืองานอะไร งานปั้นมีสามแบบอันนี้คืองานอะไรเห็นรอบด้าน ลอย
ลอยตัว
โอเคอาตีมือเก่งมากขิม
ไม่ตีมือลอยตัวอยู่กับหนูแหละมัน
แล้วอันเนี้ย แบนติดกระดาษเขาเรียกอนูอะไร
เอ้ยอนุเจ๊
โอเคแล้วนูนต่ำมันลอยขึ้นมาอีกหน่อยเรียกอะไร โอเค
เข็มทำลายผลเข็มทำลายผลงานหนู
การปั้นมี 3 หลักนะ โอเค อันนี้ก็งานเด็กๆครับมี ให้เขาแบ่งช่องได้แล้วก็เอามาประกอบกัน
โอ้ดูมิกกี้เมาส์ดูดิ
โอเคครับสวยครับเข็ม โอเคครับรถถังไหนดูแบบรถถังหน่อยครับโอเครถถัง
แต่เขาดอกอันนึง เอามาวางกันใหญ่มาก
ปูอัด ดูแบบปูอัดนะ
เดี๋ยวส่งนะ
โอ้ปั้นเหมือนจริงเลยนะ <laughs> ดูปูอัดปูอัดครูขอหมุนดูหน่อยนะ
ครูอ่านว่าโคตรเหมือนจริงเลย
เขาชอบปู <laughs> ดูก้าปูเหมือนเลยนะ
เขาชอบ
แล้วแบ่งชิ้นส่วน
เขาชอบปูค่ะครู
ครับผมเอาปูอัด2 นิ้วหน่อยปูอัด2 นิ้วหน่อย
เฮ้ยเล่นอะไร
โอเคโอเค เอาปูอัด2 นิ้วหน่อย ปูอัด2 นิ้วหน่อยครับ โอเคครับปูอัดเจ้าของปูอัดนะ ชอบปูมาก
ไปหาพ่อเธอก่อน
เห็นกล้าปูสวยมากเลย
ระวังตัวด้วยนะ
โอเคครับ
ใหญ่ไป
คุณแม่ครับจบการสอนแล้วครับเด็กๆทำได้กันหมดแล้วครับ โอเคครับ
โอ้
อันนี้เด็กโต
กลายเป็นมือ
ครับคุณแม่
กี่คนวะเนี่ย
ครับชั่วโมงหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
5 1 2 3 4 5 6 7
ครับ
7 8เป็น800
ครับแล้วก็ค่าน้ำมันอีก100ครับคุณแม่ครับผมไม่ได้ทำให้พวกเขาเก่งนะทำให้พวกเขาทำได้ครับ
1 2 3 4
ให้พวกเขารู้จักประกอบ
5 6 7 7 คน
ครับ
700บวกแล้ว100เป็น800ถูกไหม
ครับผม
โอนได้ไหม
ได้ครับคุณแม่ครับ
ได้เวลาไปสวรรค์
แต่ครูยังดูเราอยู่ โอเคครูคิดแค่ชั่วโมงเดียวครูยังดูเราอยู่
อันนี้คือลูกอะไร
ครับ
ใส่ผิดด้าน
โอเคครับ
นี่
เดี๋ยวครูขอถ่ายผลงานหน่อย โอเคอันนี้เขาเรียกอะไรคะเห็นรอบด้านเรียกอะไรคะการปั้นรอยอะไร
ตรง
เสร็จพี่เป้กินเบียร์หน้าบ้าน กินเบียร์หน้าบ้านกับพี่เป้ดีไหมเนี่ยสงสัยจะยาวก็ได้กิน งั้นขอตัวไปซ้อมจักรยานโบราณก่อนครับ ไปแล้วพี่เป้ก็สอนไม่ดีโทษทีครับคุณพ่อครับ โอ้ ถ้าไม่ติดอะไรอยู่แล้วเนี่ย ครับขอบคุณคุณพ่อครับพี่เป้ครับ
บารมีหลวงพ่อรวย ช่วยพาคุ้มครองหัวใจ อธิษฐานเมื่อทำการใดพ่อโปรดเมตตา ให้ทุกสิ่งที่ทำรุ่งเรือง ผู้เฟื่องสมปรารถนา ตั้งนะโมด้วยใจศรัทธา แล้วท่องคาถา